สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เดินออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเปียงหลวงนะครับ
พรรคพวกก็ส่งเสียงทักทายกันระเบงเซ็งแซ่เลยครับ
ก็เป็นเส้นทางที่ออกมานอกชุมชน ซึ่งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านเปียงหลวงนะครับ ก็เดินเที่ยวเดินออกกำลังกายไปพร้อมๆกันเลยครับ ชมวิถีชีวิตผู้คนแถบนี้ แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยครับ ปีนี้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ ข้าวกล้าก็เขียวขจีครับ เช้าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ผมก็เลยต้องใส่เสื้อกันหนาวเดินออกกำลังกาย โรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์ครับ ศาลเจ้าครับ ศาลเจ้าของจีนนะครับ สายน้ำกำลังเดินทาง ก็เดินผ่านเข้ามาในไร่ข้าวโพดครับ ทางขวามือก็เป็นอ่างเก็บน้ำเอิงจงนะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหลังเราเดินผ่านมาแล้วก็เป็นศาลเจ้าจีนครับ ทางด้านซ้ายมือของเราก็จะเป็นชุมชนของชาวจีนนะครับ ส่วนขวามือก็ยังเป็นอ่างน้ำเอิงจง ด้านหน้าของเรานี่ทางซ้ายมือก็จะเป็นโรงเรียนจีนนะครับ สอนภาษาจีน กวงหัว โรงเรียนสอนภาษาจีนกวงหัว ก็เดินตามถนนเส้นตะวันตกขึ้นเหนือไปเรื่อยๆนะครับ เขาบอกว่าแถบนี้เป็นชุมชนของชาวจีนครับ เราก็จะสังเกตมองเห็นอัตลักษณ์ของชาวจีนได้อย่างเด่นชัด โคมไฟแบบของคนจีนแล้วก็ตัวหนังสือจีนนะครับ เดินออกกำลังกายครับ เดินชมวิวสวยดีครับ ก็ทักทายกับชาวบ้านที่ส่งยิ้มให้เรานะครับ เราก็เดินเข้ามาจนสุดถนนครับ ด้านหลังของผมที่เห็นหลังคาแดงๆนั่นก็คือบ้านหลังสุดท้ายนะครับ บริเวณนี้เข้ามาข้างในด้านนี้ก็จะเป็นชุมชนของ อาชาวลีซูซึ่งมีอยู่ด้วยกันหกหลังคาเรือนนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นชุมชนของชาวจีนทั้งหมดครับ เดินกลับครับ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นเขาแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอีกทางหนึ่งครับ
คล้ายๆกับคนจีนนะครับ อ๋อจริงๆแล้วก็เป็นหมู่บ้านคนจีนนะครับ แต่มีอยู่ประมาณหกหลังคาเรือนที่อยู่ในสุดที่เป็นทางตันนั่นนะครับ เป็นพี่น้องลีซูครับ
ที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์นั่นก็เป็นชุดชนเผ่าของพี่น้องลีซูนะครับ ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้วครับ ก็เลยตัดสินใจ เดินทางกลับ ไปที่พักก่อนนะครับ อ่างน้ำเอิงจงส่วนหลังคาสีเขียวๆนั่นก็คือโรงเรียนจีนครับ
แล้วก็เป็นที่ราบบนสันเขาครับ เป็นสันเขาแล้วก็มาตั้งบ้านเรือนกันอยู่นะครับ ถ้าลงไปถนนเส้นนี้จะเชื่อมกับถนนเส้นหลักนะครับ ไปทางนี้ก็ได้เหมือนกันครับ ฟักแมวหรือว่ายอดมะละหวานนะครับ หรือว่าสายใช้มอเตอร์ไซค์แบบนี้ครับแสงโคมไฟสาดส่องประตูสุขสงบตลอดปี โรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสาม
ก็เป็นโรงเรียนรัฐของไทยนะครับเราก็เดินมาจนทะลุถนนเส้นหลักของบ้านเปียงหลวงครับ เลี้ยวซ้ายก็ไปชายแดนพม่าวัดฟ้าเวียงอิน เลี้ยวขวาก็ไปยังวัดบ้านเปียงหลวง เซเว่น อำเภอเวียงแหง แล้วก็เชียงใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางท่องเที่ยวด้วยความปลอดภัย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ